สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้แม่น้องไอติมจะพาเข้าสวนทุเรียนอีกเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้เราจะมาใส่ ยากำจัดปลวกและมอด ดูภาคพื้นดินนะทุกคน วันนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆมาใส่เพราะว่าเราใส่ไป นานแล้วเราถึงจะมาใส่อีกเราไปดูเลยทุกคนก่อนที่เราใส่เราจะไปเคลียร์นะใส่แบบไหนเนาะไปดูกันเลยทุกคน ยากันปลวกกันมอดเนี่ยเราใส่ได้ทุกต้นนะทุกคนได้ใส่ได้ทุกต้นใหญ่และต้นเล็ก ต้น คือว่าเราป้องกันเราไม่ได้มาแก้นะทุกคนอันนี้คือใส่อนาคตข้างหน้าเนาะ เนี่ยเราก็จะใส่ประมาณนี้ทุกคนเราจะใส่ริมๆเนี่ยอยู่ในโคนเขาอย่างนี้นะ เราก็โรยไปเยอะๆเลยทุกคนเราก็นี่ อย่างเงี้ยเลย ก็โรยไปให้เยอะแล้วพอเราให้น้ำไปนะ เขาก็จะละลาย ละลายซึมลงไปในดิน เนี่ย แล้วก็จะใส่อย่างนี้นะคนถ้าว่าเรามีตังเยอะ เราอยากจะใส่แบบป้องกันออกระยะยาว แล้วก็เอาออกมารอบๆนอกก็ได้เนี่ยรอบๆนอกเนี่ยแถวรอบนอกเงี้ยเราก็ใส่ไปเลยแต่อันนี้เราป้องกันอยู่ตรงใต้โคนเขาแถวเนี่ย รอบๆรากเขาเยอะๆนี่เนาะ ก็ตรงนี้มันก็จะดีหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่รากเขาจะอยู่ตรงนี้เป็นรากแก้วรากฝอยเยอะตรงนี้เนาะ เอออันนี้ หลังจากที่ว่า เราใส่ เสร็จแล้วเราก็อย่าลืม ไปเปิดน้ำ ให้เขาด้วยเพราะว่าเขาจะได้ ละลายไม่แต่ว่าปุ๋ยนี่มันก็ไม่ระเหยเราทุกคนแต่ว่าถ้ามันตากแดดมากๆมันก็จะเสื่อมสภาพได้เนาะทุกคนเนาะ เราก็ต้องให้เขาละลายน้ำลงไปให้เขาซึมไปในดินเพื่อให้เขาลงไปปกป้องรากทุกอย่างที่อยู่ข้างล่างปกป้องราก เพื่อไม่ให้ มอด และปลวกข้างล่างเขามากินได้เพราะเขาเห็นว่ายาอันนี้ปุ๊บแล้วเขาก็จะไม่มาละ เขาได้กลิ่นแล้วเขาก็จะไม่เข้ามาแล้วเขาก็จะหนีไปทางอื่น เขาก็มี ไหวพริบของเขาเหมือนกันนะทุกคน เนี่ยเนาะ แม่น้องติมก็มาพามาใส่ ก็เราก็จะโรยไปนี้ทุกคน เราโรยอันนี้มันก็อันตรายหน่อยทุกคนเราก็อย่าลืมใส่ถุงมือเนาะ ใส่ถุงมือใส่ผ้าปิดปากปิดจมูกด้วย เพราะเวลาที่เราโรยไปอ่ะบางทีมันจะเป็นควันเป็น ไงขึ้นมาใส่จมูกใส่ปากเราเนาะแล้วก็อาจจะ มีอันตรายได้ก็ป้องกันเซฟตัวเองด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกันเพราะว่าขนาดปลวกและมอดเขายัง กำจัดเขาได้เขาไม่มาหาเลยอ่าและคนเราจะขนาดไหนเนาะเราใส่ไปเรื่อยๆเรามันมีความสะสมไว้ในร่างกายเราอยู่แล้วเนาะ จ้ะ ตอนนี้ต้นนี้เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เราก็จะเคลียร์โคนประมาณนี้ทุกคน ก็เหมือนที่ว่าแหละ ถ้าเราแบบ มีทุนเยอะๆหน่อย งบเยอะๆหน่อย แล้วก็หว่านไปหว่านไป ให้ทั่วไปเลยทุกคน เพราะว่า รากของเขาจะออกไปหากินทั่วหมดเลยนะ แต่ถ้าเราป้องกันได้ก็ดี แต่มันก็จะ กระเป๋าเราจะ แบบ นั่นหน่อย เขาเรียกอะไรนะ หลังจากที่กระเป๋าจะแวบหน่อยอะทุกคนเนาะแล้วแต่เรามันก็คุ้มพูดถึงอะมันก็คุ้มสำหรับท่านที่มีตังค์นะคะ ทุกคน เนี่ยเราป้องกันไว้ก็ระยะยาว เพราะว่ามอดเขาเขาจะเข้าไปกินเนี่ยเขาจะลงไปอยู่ในเหมือนปลวกนะคะทุกคน มอดเขาก็จะลงไปในลำต้นแบบนี้ค่าปลวกน่ะ ก็รู้อยู่แล้วปลวกเขาก็อยู่ภาคพื้นดินอยู่แล้ว เวลาเขาเข้ามาเขาก็ ผ่านจุดนั้นอยู่แล้วข้างล่างอยู่แล้ว เพราะว่าปลวกเขาไม่ได้อยู่ข้างบนอยู่แล้วทุกคน ดูข้างล่างนี้ของเราขุดลงไปในในโพรงอะไรยังมีเป็นปลวกเลยเห็นไหมปลวกเนี่ยเขาสามารถดูข้างล่างเลย แต่อันนี้เรามาป้องกันยาของเราก็จะซึมลงไป ซึมลงไปข้างล่าง เขาได้กลิ่นเขาก็ไม่มาแหละ ไม่ใช่ว่าเราให้เขาเข้ามากินแล้ว ต้นเหลืองอ้อย ต้นเหลืองแล้วอ่ะ เรามาไล่เขาตอนนั้นน่ะ มันก็คือ รากทุเรียนเรามันเสื่อมโทรมไปแล้ว กินน้ำไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาโดนกัดโดนตัดไปแล้วเนาะเขาก็กินหัวกินน้ำไม่ได้ เขาในที่สุดเขาก็ ตายได้เหลือง เขาเรียกว่ารากเน่าโคนเน่าก็เหมือนกัน มอดปลวกเข้าไปกินก็เช่นกันก็คือ เอามาอยู่ด้วยกันก็คือต้นทุเรียนหรือว่าต้นไม้เขาก็รับไม่ไหว เขากินน้ำไม่ได้ในที่สุดเราก็ต้องตัดเขาทิ้ง แล้วก็ปลูกใหม่ แต่เราต้อง มาตอนที่เราจะปลูกใหม่ สมมติว่ามันตาย ก่อนที่จะปลูกใหม่ เราก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันทุกคน เราก็ต้องเอายากันปลวกและมอดมาใส่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยฆ่าเชื้อลงเชื้อราให้เขา มันไม่ใช่ง่ายๆนะทำทุเรียนนี่ ถ้าแบบ ไม่จริงๆนะ ก็คือ ถ้าไม่สปอร์ตนะทุกคน ไม่สปอร์ตไม่ต้องปลูกทุเรียนนะทุกคน จริงๆ ปล่อยให้ปลูกมังคุดเนี่ย ปลูกมังคุดเนี่ยไม่ตายเลย มีร้อยต้นก็มีทั้งร้อยต้นเลย นะไม่ตายเลยแต่ละปี แต่ไม่ไม่ออกดอกออกยาก บางปีก็ได้น้อย บางปีก็ไม่ออกเลย ฮะทุกคนแต่ทุเรียนนี้จะแล้งจะหนาวจะอะไรอากาศจะเป็นยังไง ขอให้เขาสมบูรณ์ เขาก็ออกดอกได้ มันเป็นอย่างนี้นะทุกคน เขาเรียกว่าให้ผลผลิตง่ายตายไว แต่เราต้องเข้าใจกับเขา เราถึงปลูกทุเรียนได้ ถ้าเรา ไม่เข้าใจก็คือ ปลูกมังคุดไปเถอะเนาะทุกคน เนี่ยต้องความเข้าใจเขานะ พอเขาตายปุ๊บเราซ่อมเลย สวนที่เขาอยู่ที่เขาแบบทำแบบทุเรียนจริงๆอ่ะ เขาไม่รีรอเลยนะทุกคน เขาซ่อมทันทีเลย เนาะอันนี้ก็คือแบบเราพูดตามเชิงเนื้อหาที่แบบว่า ถ้าเราอยากได้สิ่งไหนมาทดแทนทุเรียนตายเราก็ทดแทนไปแล้วก็รีบปลูกเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุเรียนนะทุกคนบางทีห้าปีสี่ปี ปลูกได้สามปีก็ตายซะแหละ บางทีให้ผลผลิตก็ตายตายท้องกลมอีก โอ้ยขอบ่นหน่อยทุกคนแม่น้องไอติมบ่นอันนี้คือบ่นแบบเวลาแบบเราเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนนะเราไม่ได้มาบ่นแบบให้ เพื่อนฝูงแบบทุกคนท้อจะเออไม่ปลูกทุเรียนและมันเป็นอย่างนี้เหรอไม่ใช่ค่ะเรามาเอาประสบการณ์ของเรานี่แบบมาบ่นให้ฟังว่าเออเราจะต้องดูแลเขาแบบนี้เนาะ หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วทุกคน ก็จะพาไปเลาะดู แต่ว่าเราจะใส่อันนี้เราใส่เป็นทุเรียนต้นสาวปีที่แล้วเขาออกลูกให้ประมาณ โอ้ร้อยกว่าโลมันร้อยห้าสิบโลต้นเนี้ยแต่ปีนี้ ยังไม่เห็นมาเลยทุกคนก็มานิดหน่อยทุกคนแต่ยังไม่มาไม่เต็มทุเรียนปีนี้ก็ออกแบบ ไม่ใช่จะออกดีนะไม่ใช่จะเป็นเท่าสวนเราทำนะ เป็นทุกที่ค่ะไม่ได้ออกแบบพวบทีเดียวเป็นทุเรียนที่แบบหลายรุ่นออกแต่ว่าหลายรุ่นทุกคนแต่หลายรุ่นนี้ดูแลยากมากเลยนะ ดูแลยากเพราะว่า เราจะเอา ไม่รู้รุ่นไหนเขาจะเยอะถ้ารุ่นน้องน้อยรุ่นพี่เยอะเขาก็ถีบเลยพี่น้องถีบเพื่อนมาเลยถีบน้องทิ้งไปเลยก็เราก็ไม่ได้ เพราะรุ่นไหนไม่รู้เราเรารักษายากนะคือหลายรุ่นเนี่ยพูดตรงๆ พูดตรงๆเอางงงงแม่น้องไอติมก็งงก็นี่เราเล่าสู่กันฟังนะทุกคน เอาโอ้ยอีพี่บ้า มันคือมาว่าอีหยังจะซี่ ก็โอ้ก็ ถ้าพูดสิ่งไหนผิดก็ขอประทานโทษทุกๆท่านนะคะที่ว่าท่านที่มีสวนทุเรียนเยอะๆท่านที่มีประสบการณ์เยอะกว่าแม่น้องไอติมเนาะอันนี้แม่น้องไอติมก็เอาประสบการณ์ที่น้อยๆมาเล่าสู่เพื่อนๆที่ว่ายังไม่ได้มีสวนทุเรียนและกำลังเริ่มจะปลูกทุเรียนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะอย่าอย่าด่าหมาแม่น้องไอติมเด้อค่ะเด้อเอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนกับสิบมีอีกอย่างหลายเนาะก็มีเท่าๆนี่แหละเนาะก็คลิปต่อไปก็จะไป ไปลุยมังคุดทุกคนคลิปต่อไปจะไปลุยมังคุดว่ามันเป็นยังไงมังคุดเราเดือนนี้ออกยังไงเป็นยังไง ไปเลยตอนนี้สบายดี